เนื้อหมู อืม อร่อยหมูสับทั้งนั้นเลย อืม อืม เส้นหมี่ขาวต้มยำ ทุกวันนี้ก็สะดวกทันสมัยอยากกินอะไรก็ กินเดียว มีตับด้วย อืม ผักเราก็มี เราก็สามารถกินกับผักได้ โอ้โห คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆถ้ากินหมดก็จะยาวไปเนาะ ลูกชิ้น บ่ายสองโมงแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำส้มตำ วันนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยว อืม อืม เมื่อนี้พากินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเพื่อนๆอืม ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ขาวต้มยำ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ถ้ากินหมดก็จะยาวไปเนาะ ทุกวันนี้ก็สะดวกทันสมัยอยากกินอะไรก็ กินเดียว โอ้โห มีตับด้วย อืม อร่อยมีที่นี่ที่เดียว ทุกวันนี้ก็สะดวกทันสมัยอยากกินอะไรก็ กิ้งเดียว เส้นหมี่ขาวต้มยำ ลูกชิ้น อร่อยหมูสับเท่านั้นเลย อืม อืม เนื้อหมู ลูกชิ้น อืม มันอยู่บนอะไรคือขนมเส้นเนาะเพื่อนๆเนาะ ขนมเส้นเขาลูบปุ๊บขึ้นมาด้วย อร่อยหมูสับเท่านั้นเลย อืม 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 เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ร้านนี้ขึ้นชื่อที่ลูกชิ้นนะคะเพื่อนๆลูกชิ้นเขาขายดีมาก มีทั้งลูกชิ้นปิ้ง ผักเราก็มี เราก็สามารถกินกับผักได้ อยู่ในซอยวัดพระเงิน อร่อย ผักเราก็มี เราก็สามารถกินกับผักได้ อยู่ในซอยวัดพระเงิน อร่อย มันอยู่อะไรคือขนมเส้นเนาะเพื่อนๆเนาะ ขนมเส้นเขาลูบปุ๊บขึ้นมาด้วย ทางบ้านเราเขากินกับผัก แต่ที่นี่กินกับเกี๊ยว ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย มีตับด้วย อือ อร่อยหมูสับเท่านั้นเลย อืม อืม เนื้อหมู อืม ถ้ากินถั่วงอกดิบถั่วงอกดิบอร่อย อืม เส้นหมี่ขาวต้มยำ อร่อยมีที่นี่ที่เดียว อืม บ่ายสองโมงแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำส้มตำ วันนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น อืม หมูเด้งๆ อืม มื้อนี้พากินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเพื่อนๆ อืม ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ขาวต้มยำ อืม อืม เส้นหมี่ขาวต้มยำ บ่ายสองโมงแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำส้มตำ วันนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ถ้ากินหมดก็จะยาวไปเนาะ กินเท่าไหร่ เพื่อนๆนี่ถ้าเราสั่งมากินบ้านเขาก็จะใส่ถุงให้แบบนี้ อยู่ในซอยวัดพระเงิน อร่อย มันเขาเป็นยังไงก็มันยังแสบเนาะ